โครงการวิจัยเรื่อง การยกระดับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร สู่ความเป็นเมืองสุขภาวะที่ดีภายในจังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร สามารถเดินทางได้สะดวกทั้งทางเครื่องบิน รถทัวร์ รถไฟ หรือยานพาหนะส่วนตัว เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย สำหรับผู้ที่จะมาพักผ่อนยังจังหวัดชุมพร ก็มีที่พักไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือรีสอร์ทไว้ให้บริการ สำหรับจังหวัดชุมพร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรม ประชาชนส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สวนกาแฟ สวนผลไม้ เป็นต้น ดังคำขวัญที่ว่า ชุมพรประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก วันนี้เราจะพามารู้จักแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพร เข้ามาร่วมส่งเสริมทั้งสี่แห่งที่น่าสนใจ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพรที่หลายคนเรียกพื้นที่ธรรมชาติกว้างใหญ่แห่งชุมพรนี้ว่าแก้มลิงหนองใหญ่ เป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดชุมพร ตลอดจนเป็นแหล่งน้ำสำรองสำหรับการเกษตรของราษฎร มีจุดท่องเที่ยวในโครงการที่น่าสนใจได้แก่ สะพานไม้เคี่ยม และจุดชมกวาง ภายในโครงการมีต้นไม้และพืชผักผลไม้นานาพันธุ์ และยังมีกิจกรรมชมการสาธิตวิธีการขยายพันธุ์พืช การตอนกิ่งต้นมะเม่า เพื่อเพิ่มปริมาณต้นมะเม่าในพื้นที่โครงการแก้มลิง มะเม่า ผลไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่มีอยู่มากในพื้นที่โครงการ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน เป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนยาว กิ่งแขนงแตกเป็นพุ่มทรงกลม สูงประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ดอกมีขนาดเล็กสีขาวอมเหลือง ลักษณะของผลเป็นทรงกลม ผลมีขนาดเล็กและเป็นพวง ผลดิบมีสีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้ม แต่เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและสีม่วงดำในที่สุด ผลมะเม่าสุกจะมีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง ช่วยป้องกันโรคหัวใจล้มเหลวได้ และมีสรรพคุณอีกมากมาย มะเม่าสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู รวมถึงต่อยอดทำไอศครีมมะเม่า รสชาติอร่อย สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน บ้านน้อยกลางป่าใหญ่ บ้านน้อยกลางป่าใหญ่ ตั้งอยู่อำเภอหลังสวน เป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งก่อตั้งโดยเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรง ใช้บ้านและสวนเป็นแหล่งให้คนภายนอกได้มาเรียนรู้ โอบล้อมด้วยธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น
สวัสดีค่ะ ค่ะแอนกัลยารัตน์นะคะ เป็นอาสาสมัครพื้นที่เรียนรู้เกษตรกรรมธรรมชาติบ้านน้อยกลางป่าใหญ่นะคะ เราพยายามที่จะให้พื้นที่แห่งนี้ค่ะ มีความสมบูรณ์แล้วก็หลากหลายที่สุด เป็นที่พักผ่อน เป็นที่เติมความสุขให้กับผู้คนที่ได้แวะเวียนมาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะคะ พ่อก็จะปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ป่าไว้หลากหลายในพื้นที่อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะ ไม้ผลต่างๆ เราก็จะปลูกแซมไปในพื้นที่ แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ผักเหลียงที่นี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นพืชประจำถิ่นของจังหวัดชุมพร ไม่รู้แหละว่าเกิดและเจอที่ไหนเป็นที่แรก แต่ว่าที่เนี่ยใบผักเหลียงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วก็ธรรมชาติของเขาอะค่ะ มันเป็นพืชที่ต้องมีความขยัน ถ้าเราไม่ไปเดินแวะเยี่ยมชม หรือว่าไปคอยหมั่นเด็ดแต่งใบเนี่ย มันก็จะไม่แตกใบอ่อนมาให้เราได้ชิมกันง่ายๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผักเหลียงที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ก็ มันจะอยู่ใต้ร่มไม้ เพราะงั้นความพิเศษของเขาคือรสชาตินะคะ แล้วก็ใบขนาดของเขาค่ะ มันก็จะสมบูรณ์ขึ้น เพราะธรรมชาติของผักเหลียงจริงๆแล้วเขาเป็นพืชไม้ป่า เขาไม่สามารถที่จะขึ้นโดดเดี่ยวกลางแจ้งได้ เคยมีหลายพื้นที่แล้วอยากจะมีผักเหลียงไว้ครอบครอง เอาไปปลูก ไปปลูกกลางแจ้งเลย สิ่งที่ได้ก็คือใบผักเหลียงก็จะเล็กเรียวเท่านิ้วโป้งเท่านั้นเองนะคะ เพราะงั้นเขาต้องอยู่ใต้ร่มไม้ มีความสมบูรณ์ เป็นพืชที่อาศัยร่มเงานะคะ เขาจะได้ใบที่สมบูรณ์ขึ้น แล้วก็รสชาติดี ผักเหลียงเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นต้องเรียกว่าเป็นพืชผักที่มีสารอาหารเนี่ยสูงมาก เราก็ไปเจอค่ะว่าเขามีให้พลังงาน มีแร่ธาตุ มีคุณประโยชน์มากมายเลย โดยเฉพาะค่ะ เขามีสาร antioxidant สูงมาก ที่เกิดประโยชน์กับร่างกายของเรา แล้วก็ยังมีวิตามิน เอ ที่ให้มากกว่าผักบุ้ง สามถึงห้า เท่าเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราเองก็เลยคิดค้นค่ะ ที่จะเอาผักเหลียงมาเป็นเมนูให้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เมนูเด็ดไฮไลท์ที่เราเคยกินกันใบเหลียงผัดไข่ ถ้าใครมาถึงชุมพรไม่ได้กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ แล้วก็ยังมีใบเหลียงต้มกะทินะคะ แล้วก็ใบเหลียงเองยังสามารถมาอยู่ในเมนูห่อหมกก็ได้นะ หรือจะเอาไปทำเป็นเมนูหวานก็ได้ อย่างเช่นคุกกี้ใบเหลียงนะคะ ก็หรือจะเป็นเครื่องดื่ม เป็นขนม เป็นอะไรอีกมากมาย ก็อยากจะให้ทดลองชิมกันนะคะ สำหรับใบเหลียง พื้นที่แห่งนี้นะคะ บ้านน้อยกลางป่าใหญ่นะคะ ขอบอกเลยว่ามาแล้วจะไม่เสียดาย นอกจากจะมีธรรมชาติอันสวยงาม มีเสียงน้ำ มีเสียงนก มีธรรมชาติอันร่มรื่น ที่จะทำให้ทุกคนนั้นหวั่นไหว เวลาที่มาก็อยากจะได้พักผ่อนแล้วก็ชาร์จแบตอย่างเต็มที่ มีกิจกรรมให้อาหารปลา มีคาเฟ่ มีเครื่องดื่มที่มาจากพืชผักผลไม้ในพื้นที่ มีไอศครีมรสเลิศที่ต้องบอกเลยว่าไอศครีมหน้าตู้ที่มีเรียงรายอยู่นั้นถ้าไม่ได้ชิมจะเสียดาย อยากชวนทุกคนค่ะ ให้ได้มาร่วมกิจกรรมกับที่นี่นะคะ ที่บ้านน้อยกลางป่าใหญ่ของเรา หวังว่าเราจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ได้เติมความสุขให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เกษตรหนึ่งไร่สวนจินตนา ตั้งอยู่ในหมู่บ้านทอนอม เป็นการปลูกพืชผสมผสานในพื้นที่หนึ่งไร่ และได้เป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้
สวัสดีค่ะ เกษตรหนึ่งไร่สวนจินตนานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะป้านุ้ยชื่อป้านุ้ยจินตนาค่ะ เริ่มแรกจากที่นี่นะคะ ก็มีแรงบันดาลใจก็จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ก็ให้ทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ก็ให้เรียกว่าทำกินทำอยู่ทำใช้การลดรายจ่ายนะคะในครัวเรือน แล้วก็เพิ่มรายได้ด้วยการทำกิจกรรมรอบบ้านนะคะป้านุ้ยก็มีผักรอบบ้านทั้งหมดเนี่ยในหนึ่งไร่เนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดชนิด ซึ่งจะเป็นผักใบที่ป้านุ้ยปลูกทีเดียวแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ก็เรียกว่าตัดแล้วแตกทำแบบคนขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเนี่ยทำแบบครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้สัก สองสาม ปีอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ป้านุ้ยทำเกษตรหนึ่งไร่สวนจินตนา มีรายได้พอที่จะเลี้ยงครอบครัวนะคะ รายได้ของป้านุ้ยก็จะมีเป็นรายได้รายอาทิตย์ ก็เริ่มมาจากการทำผักกูดนะคะ เพราะฉะนั้นผักกูดเนี่ยก็จะเป็นผักที่ดูว่าบอบบาง แต่ว่าเขาจะเป็นผักที่ยั่งยืนมากนะคะ แล้วก็ให้รายได้สม่ำเสมอทั้งเดือนนะคะ เมนูของการทำผักกูดเนี่ยทำได้หลายอย่างนะคะ ป้านุ้ยก็ทำตั้งแต่เก็บผักกูดมาลวกนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริก แล้วก็ยำผักกูด คุณประโยชน์ที่เป็นทางยานะคะ ของผักกูดเนี่ย ป้านุ้ยก็รู้ว่าเขามีสารอาหารที่เป็นวิตามินเอ บำรุงสายตาเยอะนะคะ วันนี้เราก็นำผักกูดเนี่ยมาทำเป็นคุกกี้ผักกูดนะคะ ซึ่งก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของชุมชน มหาลัยแม่โจ้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนให้ชุมชนทำนะคะ พวกเราก็จะมีรายได้เกี่ยวกับการทำคุกกี้ผักกูดตัวนี้มาเพิ่มอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากจะทำผักกูดนะคะ ให้เป็นรายได้ ซึ่งมันจะให้รายได้สม่ำเสมอ ป้านุ้ยก็เชิญมาที่เกษตรหนึ่งไร่สวนจินตนานะคะ ป้านุ้ยก็จะให้ความรู้อย่างดีค่ะ
เหวหลมโฮมสเตย์ เหวหลมโฮมสเตย์ตั้งอยู่ในตำบลพะโต๊ะ เป็นเมืองในสายหมอกที่มีหมอกปกคลุมตอนเช้าในทุกฤดูกาล ล้อมรอบด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อน มีแหล่งท่องเที่ยวและพืชผักสมุนไพรที่มีประโยชน์อยู่มากมายอยู่ในพื้นที่
สวัสดีครับ ผมรุ่งโรจน์ไหมซ้อนครับหรือผู้ใหญ่โรจน์เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สามบ้านบอกไฟตำบลปักทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเมือง สังคมดีอากาศดี แล้วก็สิ่งแวดล้อมดี
ในผืนป่าของตำบลพะโต๊ะยังมีสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยามากล้น นั่นคือต้นปุด
ต้นปุดคล้ายๆกับต้นข่าเนี่ยครับลักษณะเดียวกันตอนนี้ที่ทางมหาลัยแม่โจ้นะครับวิทยาเขตชุมพรเนี่ยครับนำไปศึกษาวิจัยพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ สูงทีเดียวนะเอามาทานสด ทั้งหัวมันทั้ง ทั้งต้นต้นอ่อนนะครับทานสดได้เอามาลวกลวกจิ้มจิ้มกับน้ำพริกได้อันนี้ก็อร่อยมาก ตัวปุดเนี่ยช่วยในเรื่องของการระบายลมขับลมช่วยให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ เวลาเราแน่นท้องอะไรเนี่ยครับปุดเนี่ยช่วยในการขับลมได้ดี แต่พอทางมหาลัยแม่โจ้พาไปวิจัยพบว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วเอามาทำเป็นคุกกี้นะครับซึ่ง ทำเป็นขนมได้ด้วยก็ค่อนข้างจะดีใจแล้วก็ในหมู่บ้านบอกไฟแห่งนี้มีปุดเยอะมากและไม่ต้องปลูกครับมันขึ้นเองตามธรรมชาติมันอยู่ในที่ลุ่มที่ลุ่มที่ชุ่มน้ำบางที่ก็อาจจะเป็นภูเขาก็มีแต่ถ้ามีน้ำน้ำผ่านตลอดมีความชื้นนะครับปุดมันก็จะอยู่และจะอยู่เป็นเป็นดงเป็นเทือกฟันตัดยังไงก็ไม่ตายมันก็ขึ้นใหม่ซึ่งเราจะใช้ต้นอ่อนของมันในโอกาสถัดไปเนี่ยผมว่าเมนูที่เป็น signature ของพะโต๊ะหรือของบ้านบกไฟเนี่ย จะมีตัวปุดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในความเป็นพะโต๊ะก็จะซ่อนแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น ภูเขาจุดชมวิวทะเลหมอกมีการเดินป่าศึกษาธรรมชาติมีดอกบัวผุดที่สำคัญก็คือถ้ามาพะโต๊ะต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่มีน้ำตกเฮวโหลม ซึ่งสวยงามและใหญ่ที่สุดของจังหวัดชุมพร ให้อาหารปลาในวังมัจฉาซึ่งเป็นปลาพลวง ที่มาอยู่ตามธรรมชาติของมันนะหลายพันตัวทีเดียว และที่ขาดไม่ได้ถ้ามาถึงพะโต๊ะต้องล่องแพเหมือนกับสโลแกนที่ว่า เมืองแห่งภูเขาเขียวเที่ยวล่องแพแลหมอกปก น้ำตกงามลือนามผลไม้สโลแกนเหล่านี้มันบ่งบอกถึง ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวและก็อาหารซึ่งมี ผลไม้ที่สมบูรณ์และก็มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในนั้น ก็ทำให้เป็นท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้ เชิงเกษตรได้
หลังจากได้ชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทั้งสี่สถานที่ เราสามารถนำพืชผลทางการเกษตรมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู ซึ่งทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพร ได้คิดค้นเมนูคุกกี้สมุนไพรขึ้น โดยใช้พืชผักจากแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทั้งสี่สถานที่ เกิดเป็นเมนูขนมหวานสุดแสนอร่อย ทานคู่กับนมหรือกาแฟ รสชาติอร่อยมากๆซึ่งคุกกี้ผักใบเหลียงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงถึง สองร้อยสามสิบ หน่วยต่อ หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพจริงๆ การนำพืชผักและสมุนไพรที่ปลูกในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาแปรรูปเป็นอาหารหรือผลิตภัณฑ์ เป็นการสร้างคุณค่าให้แหล่งท่องเที่ยว สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยี่ยมเยียนชุมชนสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่น และเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ในด้านการเกษตร สำหรับอีกพันธกิจหนึ่งที่สำคัญของมหาวิทยาลัย คือมุ่งเน้นให้ความรู้และบริการวิชาการเกษตรสู่ชุมชน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาของสังคมไทยที่มีการเกษตรเป็นฐานราก ดังนั้น โครงการวิจัยเรื่องนี้จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรและผู้ที่สนใจโดยทั่วไป เพื่อเสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดชุมพร เป็นแนวทางช่วยสร้างงานในชุมชน สร้างรายได้เสริม และใช้เป็นแนวทางในการสื่อสารข้อมูลด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดชุมพรต่อไปขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่ได้สนับสนุนทุนวิจัยในเรื่องนี้